สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace ช่องสำหรับคนรักรถยนต์ที่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด การแต่งรถสวยๆ และข่าวสารในวงการยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าคุณชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถกระบะสายพันธุ์แกร่งที่ได้รับความนิยมสูงสุดในเมืองไทย นั่นก็คือ Toyota Hilux ปี สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมการตกแต่งพิเศษสุดเท่ในโทนสีเทาเข้ม ที่บอกเลยว่าทั้งดุดันล้ำสมัยและโดดเด่นไม่เหมือนใคร ใครที่กำลังมองหารถกระบะสำหรับใช้งานสมบุกสมบัน หรือจะแต่งเอาไว้โชว์เท่ๆวันนี้คุณจะได้แรงบันดาลใจไปเต็มๆ Toyota Hilux ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งภายนอกและภายใน ซึ่งในเวอร์ชันที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือรุ่นที่ได้รับการ modify ในสไตล์ออฟโรดผสมความสปอร์ต เรียกได้ว่าแต่งออกมาได้อย่างลงตัวและน่าสนใจมากๆ โดยสีเทาเข้มที่ใช้ในคันนี้เป็นสีที่ได้รับความนิยมในกลุ่มคนรักรถแต่ง เพราะให้ลุคที่แข็งแกร่งและทันสมัยในเวลาเดียวกัน เริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวรถกระจังหน้าได้รับการเปลี่ยนใหม่เป็นแบบโครงเหล็กสีดำด้านลายตาข่าย พร้อมโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่แบบลอยตัวเพิ่มความดุดัน ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light รูปตัว L คว่ำที่ให้แสงสว่างชัดเจนและดูโฉบเฉี่ยว ด้านล่างเสริมกันชนเหล็กแบบออฟโรด มีไฟตัดหมอก แอล อี ดี ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเสริมความแข็งแกร่งและใช้งานได้จริงเวลาลุยทางวิบาก ตัวรถได้รับการยกสูงจากพื้นเดิมประมาณ สอง นิ้วด้วยชุดช่วงล่างแบบยกสูงของ Iron Man สี่คูณสี่ ที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการลุยทางทุรกันดารได้อย่างเต็มที่ ล้อแม็กเปลี่ยนเป็นล้อออฟโรดขนาด สิบเจ็ด นิ้ว สีดำด้านเข้าชุดกับบอดี้ติดตั้งยาง All-Terrain ขนาดเศษ สองร้อยหกสิบห้าส่วนเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด ที่สามารถใช้งานได้ทั้งทางเรียบและทางลุย บริเวณซุ้มล้อเสริมโป่งล้อสีดำด้านเพิ่มมิติความดุให้กับตัวรถ ด้านข้างตัวรถติดตั้งบันไดข้างแบบเหล็ก พร้อม roll bar ด้านหลังกระบะที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับรุ่นนี้ ให้ความรู้สึกเหมือนรถแข่งในสนามบายาพร้อมตะแกรงบรรทุกสัมภาระบนหลังคาสำหรับใส่อุปกรณ์แคมปิ้งหรือสัมภาระอื่นๆ เวลาขับออกทริป ภายในห้องโดยสารก็ไม่น้อยหน้าได้รับการตกแต่งใหม่ในโทนสีดำสปอร์ต เบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์เดินด้ายแดง เพิ่มความหรูหราและดูดีคอนโซลหน้าได้รับการตกแต่งด้วยวัสดุแบบคาร์บอนไฟเบอร์ หน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางและกล้องมองหลังแบบ เอช ดี ชัดทุกมุม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต พร้อม Paddle Shift ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone และที่สำคัญมีการเพิ่มระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเหมาะกับสภาพอากาศในเมืองไทยปัจจุบัน ในส่วนของขุมพลัง Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า รุ่น Modify คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดสูงถึง ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Part Time สี่ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถเลือกโหมดได้ตามสภาพถนน เช่น เอช สอง เอช สี่ และ แอล สี่ นอกจากนี้ยังมีระบบบล็อกเฟืองท้ายแบบ Diff Lock ซึ่งช่วยให้การขับผ่านเส้นทางลุยยากยากเป็นเรื่องง่ายโดยเฉพาะเส้นทางโคลนหรือหินลื่นๆที่ต้องการการยึดเกาะที่สมดุลในทุกล้อ ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Hilux รุ่นนี้มาพร้อม Toyota Safety Sense ซึ่งประกอบไปด้วยระบบเตือนก่อนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน รวมไปถึงถุงลมนิรภัยรอบคันและกล้องมองรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา การตกแต่งทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงามแต่ยังเพิ่มสมรรถนะในการลุยทางจริงๆ และทำให้ Toyota Hilux สีเทาปี สองพันยี่สิบห้า คันนี้กลายเป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน และการเดินทางผจญภัยในวันหยุดได้อย่างลงตัว ในเรื่องของราคานั้น Toyota Hilux รุ่น สองจุดแปด ลิตร สี่คูณสี่ At Double Cab ตัวมาตรฐานจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่เมื่อรวมกับชุดตกแต่งและอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราได้พูดถึง ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างออฟโรด ล้อแม็ก ยาง กันชนหน้า โรลบาร์ และภายในที่ปรับแต่งใหม่ราคาทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาท ถึง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมที่เลือกติดตั้งเพิ่มเติม แต่สำหรับใครที่อยากได้แบบแต่งเต็มในสไตล์เดียวกับในคลิปนี้ บางอู่หรือศูนย์แต่งรถอาจมีแพ็กเกจแต่งครบแบบ One Stop Service ที่จะช่วยให้คุณไม่ต้องวิ่งหาของแต่งเองให้ยุ่งยาก ซึ่งราคาก็จะใกล้เคียงกับที่เราแจ้งไปเมื่อสักครู่ ท้ายที่สุดนี้ Toyota Hilux ปี สองพันยี่สิบห้า สีเทา Modify คันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งผลงานที่น่าสนใจมากๆสำหรับสายกระบะแต่งไม่ว่าจะเป็นสายลุยหรือสายโชว์ หากคุณกำลังมองหารถที่พร้อมใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง ที่ทั้งแข็งแกร่งเท่และมีเทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำๆ Toyota Hilux คันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และทั้งหมดนี้ก็คือรีวิวแบบเจาะลึกของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า สีเทา Modify จากช่อง Auto Ace หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Ace ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ในครั้งหน้าแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ